เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SanomTer เช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราอยู่ในเกม Shadow Fight ทู นะครับเวอร์ชัน สองจุดสามหนึ่งจุดห้า นะครับ มาแล้วนะตัวเกมนี้ไม่ใช่ mod menu นะครับ โอเคไหมไอเวอร์ชันที่ไม่ใช่ mod menu อ่ะมันมาใหม่เลยนะครับ มันเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับ ผมก็มาทำคลิปแจกเลยนะครับ โอเคนะครับ มาอยู่ในเกมมันเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ กดคำว่า I L G เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม อ่า ขึ้นแบบนี้นะครับ กดคำว่า close นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไงอ่า more continue นะครับผมสอนเหมือนเดิมแหละเลเวลมันหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อยากให้มันเลเวลหนึ่งพันทำยังไงนะครับ ให้ทุกคนนะครับเนี่ยมากดตรงนี้นะครับ playmod dot net นะครับเนี่ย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 นะครับ ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปครั้งเดียวนะครับปึ๊บอ่าแล้วทุกคนจะเห็นไหมครับ ระดับ หนึ่งพัน บวกอุปกรณ์ที่ซ่อนอยู่เออปึ๊บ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 นะครับ ให้ทุกคนมองทางขวานิดนึงนะครับ เราจะเห็นในรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงเนี่ยกดเข้าไปชึบโอเค เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปเหมือนให้เราเปิดอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ากดเปิดไปเลยนะครับพอเราเปิดนะครับ มันจะให้เรารีเซ็ตเกมใหม่นะครับเนี่ย mod พร้อมใช้งานหลังจากเริ่มเกมใหม่ก็คือให้เราไป reboot นะครับ กดคำว่า reboot ไปเลยนะครับ สีฟ้าเฮ้ยสีม่วงเปล่าวะเออนั่นแหละเนี่ยจากนั้นมันจะเข้าเกมให้เราใหม่นะครับ กดเหมือนเดิมครับโอเค โฆษณาแบบนี้นะครับให้เออกากบาทไปเลยนะครับ โอเค เราเข้ามาอยู่ในหน้านี้ละโอเคขึ้น warning อันนี้ครับให้กดคำว่า close นะครับ อ่าขึ้น loading request นะครับ <laughs> อ่านไม่ออกครับขอโทษที ให้กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือของตัวเองนะครับ มันมันจะโหลดช้าหน่อยนะครับถ้าหากไฟใช้ถ้าหากใช้ Wi-Fi นะครับ มันจะดาวน์โหลดเร็วค่อนข้างเร็วเลยนะครับกดดาวน์โหลดไปเลย โอเค แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือน อ่า นี่ครับ มันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย Underworld นะครับ อันเนี้ยถ้าใช้เน็ตมือถือผมเคยโหลดนะ นานมากๆเลยนะไอตัว Underworld เนี่ยทุกคน แต่ว่าใช้ Wi-Fi ก็เร็วนะครับ เร็วแบบนี้เลย เนี่ยตอนนี้ทุกคนเห็นไหมเลเวลหนึ่งพัน max แล้วนะครับอ่าผมสอนทุกคลิปนะ <laughs> ทุกคน พอรอสักแป๊บนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เหมือนเดิมให้กดคำว่า close นะครับ ทุกคน อ่า เหมือนจะมาแล้วนะครับ นี่ไงมาแล้วนะครับ กด thanks ไปเลย นี่นะครับ มันคือปลดล็อกให้เราหมดแล้วนะครับ เห็นไหมพวกเลเวลห้าสิบสองนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ ทุกคน นี่มีดาบคู่ด้วยนะครับเราจะเอาเกาะไหน มีให้เลือกมากมายนะครับ โอเค หลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาหรือถามเข้ามานะครับ ว่าด่านใต้ดินเนี่ยมันเล่นได้ไหมนะครับสำหรับด่านใต้ดินสำหรับด่านใต้ดินนะครับ ที่ผมแจกไอเวอร์ชันเนี้ยเกมเนี้ยเออ เนี่ยมันต้องให้ login ก่อนนะครับ เรากด sign in ไปนะ เนี่ยเห็นไหมมันเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะตรงๆคือเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทุกคนถ้าถ้าทุกคนอยากเล่นแบบใต้ดินได้เดี๋ยวผมจะไปหามาแจกให้อีกทีนึงนะครับ ถ้าอยากเล่นใต้ดินนะ ที่เราเล่นได้ก็คืออ่ะด่านปกติเห็นไหมเนี่ยพวกเนี่ยตีพวกไททันอ่ะ อืมประมาณนั้นนะครับ เนี่ยสูงสุดก็คือไททันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นินจานะครับ ชินแล้วเจอเล่นไปมันเจอทุกทีครับคนอ่ะจริงอ่ะ ผมพูดแบบให้มันรุนแรงอะไรแบบเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันติดเหลืองนะ ผมก็ต้อง save คำพูดไม่ล่ะเพราะผมโฆษณาไม่เข้าอ่ะมันติดเหลืองอ่ะเสียดายมากเลยนะครับคลิปไอ้หมื่นวิวนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ต้อง save คำพูดหน่อยนะครับ เวลาเล่นเวลาอะไรอ่ะมันต้องระวังคำพูดมากหน่อยนะครับเอาผมพุ่งไปมากเลยนะครับด่านเนี้ย <laughs> ถึกจริงนะครับ ยังไม่เออเดสมอลเลยสักทีนะครับอ่ะอุ้ยโดน ulti เขานะครับ ผมไม่น่าไหว เอ็กซ์ พี เขาก็ไม่ไม่ลดสักทีนะครับ โอ้มันเหมือนสะท้อนด้วยนะ เขาใกล้จะเดสมอลเล่แล้ว นี่ไงนะเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับสำหรับลิงก์นะครับ ผมจะแจกเป็นไดนะครับ น่าจะโหลดเป็นกันอยู่นะ MediaFire ผมมีปัญหาไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมอัปโหลดเข้า MediaFire ไม่ได้นะครับ เลยทำให้ทุกคนโหลดใน MediaFire ไม่ได้ แต่สำหรับไดนะครับ ผมจะทำการลงในไดแล้วผมจะแชร์ลิงก์ให้ทุกคนโหลดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมคลิปครับ bye
All the time. I should've read between the lines that you did last night. Fucking young and we're dumb, but we're so far away. I'm twenty-one, getting drunk, taking blunts to the face. So what?